เรารักก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการปันรัก Sharing Love นะครับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรดำเนินรายการร่วมกับคุณนนทัศน์ใจจิตนะครับสวัสดีครับพี่นนท์
สวัสดีครับน้องเอมแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับ
คุณผู้ฟังครับรายการปันรัก Sharing Love นะครับจะอยู่เป็นเพื่อนพูดคุยกับคุณผู้ฟังนะครับด้วยการแบ่งปันสาระดีๆ
อืม
พร้อมกับคำหนุนใจนะครับที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังดำเนินชีวิตด้วยความหวังและก็กำลังใจนะครับพี่นนท์ครับในขณะที่พี่กำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหรือว่ามีช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งที่อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ
ครับ
ให้สำเร็จพี่จะมีเคล็ดลับส่วนตัวยังไงบ้างครับ
อืมมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไรมากกว่านะครับ
ครับ
พี่ก็เชื่อว่าพื้นฐานของความสำเร็จก็จะต้องมีความขยันหมั่นเพียรประกอบกับการพัฒนาตนเองอยู่เสมอครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นที่เปิดประเด็นมาได้น่าสนใจเลยนะครับ
อืม
เอาละครับคุณผู้ฟังเรื่องราวที่รายการปันรัก Sharing Love นะครับจะนำคุณผู้ฟังทุกๆท่านมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ก็คือหัวข้อชีวิตก้าวหน้าด้วยการพัฒนาครับ
อืมถือว่าเป็นหัวข้อแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับซึ่งหลายคนอาจจะมีวิธีการส่วนตัวอยู่แล้วแต่วันนี้เราสองคนจะมาลองเปิดมุมมองใหม่ๆนะครับเพื่อให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ไปพร้อมกันครับ
ครับ ใช่แล้วครับไม่ว่าใครก็ตามนะครับก็ย่อมต้องการที่จะมีชีวิตที่ก้าวหน้าใช่ไหมล่ะครับแต่เราก็ต้องพัฒนาตนเองควบคู่ไปด้วยจะพัฒนายังไงนะครับหรือว่าจะใช้วิธีการไหน
อืม
ก็อย่างที่พี่นนท์บอกไปแหละครับขึ้นอยู่ที่ว่าเรากำลังอยู่ในที่ไหนหรือว่ากำลังอยู่ณจุดจุดใดนะครับ
อืมครับคุณผู้ฟังวันนี้ทางรายการก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าสิ่งที่คุณผู้ฟังจะได้รับฟังตลอดรายการของเราจะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของคุณผู้ฟังด้วยนะครับ
อีกสักครู่นะครับเราจะกลับมาร่วมพูดคุยกันต่อนะครับในรายการปันรัก Sharing Love ครับ
เราจะเดินไปด้วยกัน แม้ในใจยังเคยหวั่นกับทางที่แสนไกล เราจะจูงกันข้ามไป ไม่ว่าเราเจออะไรใจไม่เคยจะคิดเกรง ขอสัญญา ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนผัน ขอเพียงไม่กลัว ไม่เหนื่อยไม่ท้อไม่เคยหนี ต้องข้ามไป ต้องอดทนและฝึกฝน ต้องสู้ฟันฝ่า ลุกขึ้นมาอีกครั้ง Walk with me You can walk with me จะอยู่เคียงข้างกัน You can walk with me ฉันขอให้มั่นใจ Walk with me Walk with me เราจะก้าวไปด้วยกัน เราจะเดินไปด้วยกัน มีแค่เพียงสองมือ กับหนึ่งหัวใจ ก็แค่นี้ ขอได้ทำอีกสักที ยังมีลมหายใจ สู้ต่อไป You can walk with me Walk with me เราจะเดินไปด้วยกัน แม้ในใจยังเคยหวั่นกับทางที่แสนไกล เราจะจูงกันข้ามไป ไม่ว่าเราเจออะไร ใจไม่เคยจะคิดเกรง Walk with me You can walk with me จะอยู่เคียงข้างกัน You can walk with me ฉันขอให้มั่นใจ Walk with me Walk with me เราจะก้าวไปด้วยกัน เราจะเดินไปด้วยกัน You can walk with me จะอยู่เคียงข้างกัน You can walk with me ฉันขอให้มั่นใจ Walk with me Walk with me เราจะก้าวไปด้วยกัน เราจะเดินไปด้วยกัน เราจะเดินไปด้วยกัน
คุณผู้ฟังครับทุกๆคนนะครับก็ย่อมมีความฝันและก็อยากจะพัฒนาตนเองนะครับให้ก้าวเดินไปข้างหน้าเพื่อที่จะประสบความสำเร็จนะครับแล้วความสำเร็จเหล่านั้นคืออะไรยังไงบ้างล่ะครับ
อืม อืมความสำเร็จก็หมายถึงการที่เราได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วสิ่งนั้นเป็นไปตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับหรือคาดหวังไว้นั่นเองนะครับแต่กว่าที่เราจะพัฒนาตัวเองไปถึงจุดๆนั้นได้นะครับก็ต้องพบเจอกับองค์ประกอบหลายๆอย่าง
ครับ ครับ
นำมารวมกันบางทีก็ง่ายครับบางทีก็ดูเหมือนจะยากด้วย
ถูกต้องเลยแหละครับพี่นนท์ครับนั่นเป็นเหตุว่าทำไมรายการของเราวันนี้นะครับจึงจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้
อืม
เพราะว่าสี่เคล็ดลับดีๆนะครับต่อไปนี้จะเป็นแนวทางในการพัฒนาตนเองไปสู่ความสำเร็จในอนาคตไงล่ะครับ
ครับ
ซึ่งคุณผู้ฟังนะครับสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับซึ่งคุณผู้ฟังเองจะได้รับฟังจากเราทั้งสองคนครับ
มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยดีกว่านะครับที่เราควรจะทำนั่นก็คือการตั้งเป้าหมายหรือการตั้งความหวังนะครับจริงๆแล้วสิ่งนี้ต้องเช็คให้ดีนะครับว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่เพราะว่าการดำรงชีวิตของแต่ละคนเราเนี่ยนะครับจะมีความหมายก็คงจะต้องมีความหวังในชีวิตควบคู่กันไปด้วยใช่ไหมครับ
ครับ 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 ใช่แล้วล่ะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับระดับความหวังในแต่ละวัยนะครับก็อาจจะแตกต่างกันไปด้วยครับพี่นนท์
อืมใช่ครับแต่อย่างน้อยที่สุดก็ควรจะหวังให้มีอาชีพที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็มีความก้าวหน้าในเอ่อระดับหนึ่งในสังคมใช่ไหมครับดังนั้นการตั้งเป้าหมายหรือว่าตั้งความหวังก็ต้องไม่สูงเกินไปหรือว่ายากเกินกว่าที่ความสามารถของเราจะทำได้นะครับก็ต้องสอดคล้องกับความเป็นไปได้ในช่วงเวลาที่เราตั้งใจจะทำด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับ พี่นนท์ลองยกตัวอย่างพอที่คุณผู้ฟังและผมจะสามารถเข้าใจได้นิดนึงครับพี่
อืมก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าตั้งใจที่จะมีอาชีพเป็นแพทย์หรือว่าวิศวกรก็คงจะต้องรู้พื้นฐานของอาชีพนั้นๆก่อนว่าต้องมีทักษะอะไรโดยอาชีพข้างต้นอย่างที่บอกว่าคือแพทย์หรือว่าวิศวกรเนี่ยนะครับก็ต้องมีทักษะในการคิดวิเคราะห์ที่เป็นระบบนะครับแล้วก็มีความเชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องด้วยดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่มีเราขาดทักษะดังกล่าวก็อาจจะอยู่ในเอ่ออาชีพนั้นอย่างมีความสุขได้ยากครับ
ครับ ครับผม ครับ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนแรกเท่านั้นแหละครับคุณผู้ฟังครับหากคุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับหรือว่าแบ่งปันให้เราทั้งสองคนฟังก็ยินดีนะครับสะดวกโทรศัพท์เข้ามาก็ได้เช่นกันมีช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายส่งมาได้ที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 นะครับหรือว่าที่อีเมล
อืม
วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี หรือสะดวกโทรเข้ามาก็ได้นะครับที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ ครับ
ครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ถึงซับซ้อนแต่สวยงามทั้งคืนคมและอมหวานแม้สับสนอยู่เหมือนกันแต่ฉันยังพอใจร้อนก็ร้อนอยู่เดียวเดียวเดียวก็ซึ้งก็สดใส ทุกโศกมาก็หายไป รักให้ครบทุกอย่าง เจอมาร้ายดียังไง แต่ใจ ก็ยังต้องการ ใน ทุกๆวัน โลกหมุนด้วยความรัก มีอีกหลายต่อหลายคน เขาอดทนก็เพื่อรัก รักผลักดันให้รู้จักให้หาหนทางใหม่ฉันจะล้มตั้งหลายที ดีที่รักมาชุดไว้ รักสร้างสรรค์สิ่งมากมายและล้อมละลายทุกหัวใจ เจอมาร้ายดียังไง แต่ใจ ก็ยังต้องการ ในทุกๆวัน โลกหมุนด้วยความรัก ความรักเปรียบเสมือนเหมือนอากาศ ที่มันช่วยหล่อเลี้ยง ให้ทุกชีวิต ได้คงอยู่ มีลมหายใจ โลกจึงยังงดงาม ปาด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 า ปาดาดา หากว่ายังมีรัก ชีวิตยังมีหวังรออยู่ ยังอุ่นหัวใจ โลกหมุนด้วยความรัก จะมาร้ายดียังไง แต่ใจ ก็ยังต้องการ ในทุกๆวัน โลกหมุนด้วยความรัก ความรักเปรียบเสมือนเหมือนอากาศ ที่มันช่วยหล่อเลี้ยงให้ทุกชีวิต ได้คงอยู่ มีลมหายใจ โลกจึงยังงดงาม ปาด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 า ปาดาดา หากว่ายังมีรัก ชีวิตยังมีหวังรออยู่ ยังอุ่นหัวใจ โลกหมุนด้วยความรัก
กลับเข้าสู่รายการปันรัก Sharing Love กันต่อนะครับ ช่วงที่แล้วพี่นนท์ก็ได้แนะนำหนึ่งวิธีไปแล้วก็คือ
อืม
การตั้งความหวังให้ถูกต้องเพื่อที่เราจะสามารถพัฒนาตนเองให้มีชีวิตที่ก้าวหน้านั่นเองนะครับ
ครับ
มาดูประเด็นที่สองครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือการที่เรามีกระบวนการที่ยืดหยุ่นเพื่อที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั่นเองนะครับ
เอ เป็นยังไงครับ เอมลองขยายความเพื่อที่ว่าคุณผู้ฟังจะสามารถเข้าใจเพิ่มเติมได้ด้วยครับ
ครับก็คือเมื่อเราจะทำอะไรก็ตามนะครับคุณผู้ฟังเพื่อที่เราจะได้เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือว่าที่ต้องการนะครับเราก็ต้องคำนึงถึงปัจจัยนะครับที่เราจะทำด้วยถ้าเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับเป็นเป้าหมายที่สูงก็อาจจะต้องการใช้ระยะเวลาที่จะบรรลุไปถึงเป้าหมายนั้นค่อนข้างนานนะครับหรือว่าตลอดไปจนถึงปัจจัยหลายๆอย่างนะครับที่จะต้องทำด้วยเช่นเมื่อเรานะครับเริ่มดำเนินการบางขั้นตอนไปแล้วก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างเป็นบางประการเข้ามานะครับดังนั้นเราจึงควรมีการยืดหยุ่นนะครับในแง่ของกำหนดการตลอดจนผลลัพธ์นะครับที่คาดหวังไว้ไงล่ะครับซึ่งอาจจำเป็นนะครับจะต้องมีการปรับแผนการดำเนินการเป็นระยะระยะนะครับให้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงที่เราพบเจอไงล่ะครับ
อืม ครับ อืม อืม อย่างนี้นี่เองนะครับ มาต่อกันที่ประเด็นที่สามกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ
นั่นก็คือการพัฒนาศักยภาพภายในของตนเองอย่างสม่ำเสมอนะครับ
ครับ
คุณผู้ฟังสิ่งที่จำเป็นและก็ขาดไม่ได้ในการดำเนินการเรื่องใหญ่ๆนะครับ ผมว่าไม่ใช่แค่เรื่องใหญ่แต่น่าจะทุกเรื่องเลยนะครับ ก็คือปัญญานั่นเองนะครับ
ครับ
คือความรอบรู้การที่คนเรานั้นจะเกิดปัญญาได้ก็ต้องมีสมาธินะครับ ซึ่งหมายถึงสภาวะจิตใจที่มั่นคงแน่วแน่นะครับ เพื่อให้เรามีภาวะที่สงบนะครับ
ครับ
แล้วก็เกิดศักยภาพสูงในด้านของความคิดสร้างสรรค์นะครับทางด้านต่างๆตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับ
ครับ เหมือนกับคำพูดที่ว่าสติมาปัญญาเกิดเลยใช่ไหมล่ะครับพี่
อืม
สงสัยนะครับผมก็ต้องฝึกตนเองนะครับให้เป็นคนที่มีสมาธิมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับเพื่อที่จะได้เกิดไอเดียและก็ความคิดสร้างสรรค์อื่นๆตามมาด้วยนะครับ
ครับ อืม ถูกต้องเลยล่ะครับเอ็ม
และประเด็นสุดท้ายนะครับคุณผู้ฟังก็คือการหาตัวแบบหรือว่าแบบอย่างที่เราเองนะครับชื่นชมครับ
อืม
คุณผู้ฟังครับการที่เรามีแบบอย่างที่ดีนั้นนะครับก็สามารถทำให้การดำเนินการต่างๆมีแนวปฏิบัติที่ดีและก็มีโอกาสพลาดน้อยลงครับเพราะว่าแนวปฏิบัติที่ดีนะครับก็ได้ผ่านการดำเนินการที่เหมาะสมหรือว่าลองผิดลองถูกมาแล้วนั่นเองเราก็เรียนรู้นะครับและก็นำสิ่งที่เป็นประโยชน์ของคนคนนั้นนะครับมาประยุกต์ใช้กับชีวิตและก็การงานของเราได้ด้วยนะครับ
อืม อืม
เอาละครับคุณผู้ฟังพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังคงกลับมาพูดคุยกันต่อครับ
อยู่กับรอยน้ำตา อยู่กับวันที่ฟ้ามนไม่มีสักคนจะเห็นใจ เหนื่อยมานานแสนนาน เหนื่อยกับคืนฝันร้ายไม่มีอะไร ที่สวยงาม มันอาจเป็นเพียงแค่บททดสอบ จากเบื้องบน คงมีเหตุผลที่เป็นอย่างนี้ บอกใจ อย่าได้ไว้วัน สักวัน ฟ้าจะต้องเปลี่ยนสี ชีวิต คงไม่ร้ายกว่านี้ ต้องมีวันพรุ่งนี้ที่เป็นของเรา เจ็บเป็นธรรมดา ปล่อยน้ำตามันไหลไป ห มมันไม่ไหว ก็ช่างมัน แต่อย่าเพิ่งท้อใจ ปลอบตัวเองอยู่ทุกวันว่าคงไม่นาน จะพ้นไป มันอาจเป็นเพียงแค่บททดสอบ จากเบื้องบน คงมีเหตุผลที่เป็นอย่างนี้ บอกใจ อย่าได้ไว้วัน สักวัน ฟ้าจะต้องเปลี่ยนสี ชีวิต คงไม่ร้ายกว่านี้ ต้องมีวันพรุ่งนี้ที่เป็นของเรา ชีวิต คงไม่ร้ายกว่านี้ ต้องมีวันพรุ่งนี้ที่เป็นของเรา
จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาจะไม่พรากจากทางนั้น
คุณผู้ฟังครับข้อความที่คุณผู้ฟังได้รับฟังผ่านไปก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมหยิบยกมาจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับบางทีการที่เราพัฒนาเพียงแค่ตัวเราเองเท่านั้นอาจจะยังไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าคนรุ่นหลังๆนะครับก็คืออนาคตของชาติด้วยหากเรามองผู้คนในครอบครัวของเราเองก็สามารถที่จะฝึกฝนเขาได้นะครับความเชื่อของคริสตชนเราเชื่อว่าเมื่อเราเองนะครับฝึกฝนหรือว่าปลูกฝังความคิดที่ดีนะครับด้วยพื้นฐานความรักที่มาจากพระเจ้านะครับผู้คนเหล่านั้นก็จะสามารถก้าวไปสู่ทุกๆวัยทุกๆช่วงของอายุนะครับได้ด้วยความสำเร็จโดยมีพระเจ้าเป็นผู้ที่นำทางนะครับ
อืมถูกต้องเลยเลยครับพระเจ้าเป็นพื้นฐานที่ดีในการดำเนินชีวิตของเรานะครับเพียงแค่เราเชื่อในการทรงนำที่พระองค์จะนำทางเราไปนั่นเองครับ
ถูกต้องนะครับคุณผู้ฟังครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับสี่ประการนี้นะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เป็นตัวช่วยพัฒนาให้ชีวิตของเรานะครับประสบความสำเร็จแต่บางทีนะครับคุณผู้ฟังท่านใดหรือว่าท่านอื่นๆนะครับก็อาจจะมีเคล็ดลับอื่นๆด้วยตรงนี้นะครับก็สามารถเขียนจดหมายหรือว่าโทรศัพท์เข้ามาร่วมแบ่งปันให้กับเราทั้งสองคนได้นะครับ
อืม เราเองนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมายหรือการตั้งความหวัง การมีกระบวนการที่ยืดหยุ่นในบางเวลาและก็การพัฒนาศักยภาพภายในของตัวเราอย่างสม่ำเสมอและการหาต้นแบบที่ดีเพื่อเป็นแรงผลักดันทั้งสี่ประการนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับ
ครับขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามรับฟังกันมาจนถึงในช่วงสุดท้ายของรายการนี้หากคุณผู้ฟังท่านใดนะครับต้องการอยากจะแบ่งปันข้อคิดคำหนุนใจดีๆหรือว่ามีข้อเสนอแนะใดๆนะครับท่านสามารถเขียนเข้ามาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันตินะครับทีมงานของเรารอคุณผู้ฟังอยู่ครับ
อืม ครับ
นอกจากนี้นะครับทางสื่อมวลชนเสียงสันติยังมีบทเรียนทางไปรษณีย์นะครับที่จะส่งมอบให้กับคุณผู้ฟังด้วยซึ่งเป็นหนังสือที่มีความหมายต่อชีวิตและก็มากด้วยคุณค่าทางปัญญานะครับถ้าคุณผู้ฟังได้อ่านและก็จะรู้สึกอัศจรรย์ใจมากๆครับเรียกได้ว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งปัญญาเลยก็ว่าได้
อืม
หลังจากที่คุณผู้ฟังเรียนจบบทเรียนแล้วนะครับทางเราก็ยังมีใบประกาศนียบัตรนะครับมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นพี่นนท์ครับคุณผู้ฟังสามารถเขียนและก็ส่งมาได้ยังไงบ้างครับ
อืมครับสามารถเขียนจดหมายแล้วส่งมาหาเราได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 หรือที่อีเมลนะครับ วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี หรือจะสะดวกโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ นะครับคุณผู้ฟังครับทางทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติก็เตรียมของที่ระลึกที่มีความหมายน่ารักน่ารักส่งไปให้สำหรับทุกจดหมายและทุกสายโทรศัพท์ที่ติดต่อเราเข้ามาด้วยนะครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของรายการปันรัก Sharing Love กันแล้วนะครับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรนะครับและก็คุณนนทัศน์ใจจิตนะครับพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดทรงอวยพระพรให้คุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ
อืม
และก็ชีวิตดำเนินไปด้วยการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง
ครับ
และมีความสำเร็จในทุกๆด้านด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เคยฝันใฝ่ และเคยมั่นใจในวันนี้ ว่าคงต้องดี ต้องเป็นได้ดังที่ตั้งใจ แต่คนทั้งคน ที่เป็นความฝันของหัวใจ กลับมาทิ้งกันไป ต้องสู สิ้นไปหมดทุกอย่าง ปวดใจเหลือเกิน แต่คงต้องทนคมความทรมาน ฉันจะต้องก้าวผ่าน ตราบฉันยังคง หายใจ แม้ว่าจะต้องเสียความรักไป แม้ว่าจะไม่เหลือใคร สักคน มันจะเจ็บจะช้ำกี่หน แต่คนคนนี้ไม่ท้อใจ แม้ว่าในวันนี้มีน้ำตา จะข่มมันให้ไหล อยู่ข้างใน ความฝันนั้นจบไป แต่ยังเหลือตัวฉัน ก็คงสักวัน ที่ลมฝนมันจะผ่านพ้น จะยอมสู้ทน เพื่อรอพบวันที่สดใส อาจมีสักคน สักคนที่ทำให้กันด้วยหัวใจ ถึงนานสักเท่า ไร แต่ฉันก็ยังเฝ้ารอ แม้ว่าจะต้องเสียความรักไป แม้ว่าจะไม่เหลือใครสักคน มันจะเจ็บจะช้ำกี่หน แต่คนคนนี้ไม่ท้อใจ แม้ว่าในวันนี้มีน้ำตา จะข่มมันให้ไหล อยู่ข้างใน ความฝันนั้นจบไป แต่ยังเหลือตัวฉัน แม้ว่าจะต้องเสียความรักไป แม้ว่าจะไม่เหลือใคร สักคน มันจะเจ็บจะช้ำกี่หน แต่คนคนนี้ไม่ท้อใจ แม้ว่าในวันนี้มีน้ำตา จะข่มมันให้ไหล อยู่ข้างใน ความฝันนั้นจบไป แต่ยังเหลือตัวฉัน อดทนและบอกใจ จะไม่ยอมหมดหวัง